สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาศิลปะค่ะ ศิลปะสำหรับวันนี้นะคะ มิกก่อนอื่นเลย มิกก็จะขอพูดถึงงานในครั้งที่แล้วที่นักเรียนได้เรียนไปนะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการวาดลายไทย ลายไทยที่เราวาดนะคะ ก็จะเป็นลายกระหนกสามตัวนั่นเองนะคะ ซึ่งมิกได้ดูผลงานที่นักเรียนเนี่ยส่งเข้ามากันเรียบร้อยนะคะ ซึ่งผลงานของแต่ละคนเนี่ยมีความสวยงาม ความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวในเรื่องของลายเส้นมากเลย แล้วก็เป็นการวาดได้ตรงตามขั้นตอนที่มิสอนนะคะ แต่ว่ามิก็ยังเห็นว่ามีหลายคนนะคะที่ยังไม่ได้ตัดเส้น ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้นะคะก่อนที่จะระบายสี มิจะให้นักเรียนตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำก่อนนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ มิก็จะมาสอนเทคนิคการระบายสีไม้ให้สวยงามค่ะ และการเลือกคู่สีที่จะระบายให้ผลงานสวยงามนะคะ เริ่มต้นง่ายๆจากวงจรสีก่อนค่ะ ในวงจรสีนะคะ จะแบ่งออกเป็นสามขั้นด้วยกันนะคะ ขั้นที่หนึ่งก็คือแม่สี ประกอบไปด้วยสามสีนะคะ ก็คือสีแดง เหลือง และก็สีน้ำเงินค่ะ สีขั้นที่สองก็เกิดจากการนำแม่สีแต่ละสีที่ใกล้เคียงกันมาผสมกัน ประกอบไปด้วยสีส้ม สีม่วง และสีเขียว สำหรับสีขั้นที่สามนะคะ ก็เกิดจากสีขั้นที่หนึ่งและสีขั้นที่สองที่ใกล้เคียงกันมาผสมกันนั่นเอง เราก็จะได้สีส้มเหลือง ส้มแดง ม่วงแดง ม่วงน้ำเงิน เขียวน้ำเงิน แล้วก็เขียวเหลืองค่ะ สำหรับวันนี้การเลือกคู่สีที่จะระบายสีให้สวยงามในครั้งนี้ ให้นักเรียนเลือกจากสีขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สอง โดยจับคู่สีที่อยู่ใกล้เคียงกันสองสี เลือกมาระบายสีเพื่อสร้างค่าน้ำหนักอ่อนเข้มในผลงานค่ะ สำหรับเทคนิคการระบายสีไม้ให้สวยงามนะคะ ก็คือการระบายสีสองสีเข้าหากันนั่นเองค่ะ เทคนิคการระบายสีให้ผสานเข้าหากันนะคะ โดยเริ่มจากการกดน้ำหนักมือเข้มเพื่อให้เกิดค่าน้ำหนักเข้มก่อน จากนั้นค่อยๆปล่อยน้ำหนักมือเพื่อให้สีเนี่ยมีค่าน้ำหนักอ่อน ในส่วนพื้นที่ที่จะทำให้สีผสานเข้าหากัน เราจะต้องค่อยๆปล่อยน้ำหนักมือออกนั่นเองค่ะ จากตัวอย่างในการจับคู่ระบายสีนะคะ ให้นักเรียนเลือกมาเพียงหนึ่งคู่ เมื่อเลือกได้แล้วนะคะ เราก็มาเริ่มระบายสีผลงานกันได้เลยค่ะ ในส่วนของผลงานของมิสเองนะคะ มิสก็จะเลือกคู่สี สีเหลืองกับสีส้มค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ มิสก็จะเริ่มต้นจากการที่ระบายสีอ่อนก่อน นั่นก็คือสีเหลือง โดยเริ่มระบายลงที่ส่วนพื้นที่ที่เรียกว่ากาบก่อนค่ะ ต่อมานะคะ มิก็จะใช้สีส้มนะคะ โดยเริ่มระบายในส่วนของต้นลายก่อนที่ติดกับเส้นสีดำนะคะ โดยใช้เทคนิคการกดน้ำหนักมือเพื่อให้สีส้มเข้ม จากนั้นนะคะก็ค่อยๆปล่อยน้ำหนักมือ เพื่อให้สีส้มเนี่ย มีความผสานกลมกลืนเข้ากับสีเหลืองนะคะ และผลงานของเราก็จะมีค่าน้ำหนักอ่อนและก็เข้มอย่างสวยงามค่ะ ค่ะ และในส่วนอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเหงาตัวยอดนะคะ มีก็จะใช้เทคนิควิธีการเช่นเดียวกับที่ระบายในส่วนของกาบค่ะ ซึ่งทั้งผลงานนะคะ มิก็จะใช้เพียงแค่สองสีอย่างที่บอกไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยผลงานจะออกมาสวยงามมากแค่ไหน เสร็จแล้วค่ะสำหรับการระบายสีไม้ในวันนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง สวยงามมากเลยนะคะ ผลงานของเราเนี่ยจะเกิดเป็นค่าน้ำหนัก สอง น้ำหนักด้วยกันนะคะ ก็จะมีทั้งน้ำหนักอ่อนแล้วก็น้ำหนักเข้ม ทำให้ผลงานของเราเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้น นักเรียนสามารถใช้เทคนิคที่มิสอนในวันนี้นะคะนำไปพัฒนาต่อยอดนะคะ วันนี้เราใช้เพียงแค่สองสี นักเรียนสามารถที่จะลองทำสามสี สี่สี และก็ห้าสี เพิ่มสีได้ขึ้นเรื่อยๆ โดยด้วยเทคนิคที่มิสอนในวันนี้ได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจนนะคะ แล้วถ่ายรูปผลงานนะคะ ส่งเข้าในไลน์กลุ่มในอัลบั้มห้องของตัวเองค่ะ ผลงานชิ้นนี้มีค่า สิบ คะแนนเลยนะคะ